สวัสดีค่ะ TammadooChannel นะคะ หลังจากปล่อยซิงเกิลไว้เมื่อวานนะคะ ก็วันนี้ค่ะ ให้ดูคลิปเต็มๆสำหรับน้องกัญญานะคะ หยิบกล้วยขึ้นกินเองได้แล้ว ชื่นใจชื่นใจนะคะที่เห็นน้องทำแบบนี้ได้ชื่นใจจริงๆค่ะ พ่อขุยป้อนข้าวนะคะ แต่ไม่ยอมกินค่ะ พอดีเห็นกล้วยก็เลยลองแกะให้ดูซิ แล้วก็วางไว้นะคะ แต่หนึ่งลูกน้องไม่สามารถที่จะหยิบขึ้นมาได้จริงๆค่ะ หนึ่งลูกมันใหญ่ไปสำหรับน้องนะคะ ก็เลยแบ่งให้ เผอิญว่าน้องกินค่ะ น้องกินนะคะ แม่ๆพ่อๆทั้งหลายนะคะ ที่เป็น เอฟ ซี ของน้องกัญญานี่ค่ะ ความสุขของเรานะคะ หลักฐานอยู่ที่ริมปากของน้องเลยค่ะ หนูกินเองได้แล้วนะคะ หนูจะใช้ชีวิตต่อไปได้แล้ว เพราะว่าหนูหากินเองได้แล้ว ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เก่งที่สุดนะคะ เท่าที่สังเกตนะคะ ถ้ากล้วยไม่สุกพอน้องจะไม่ค่อยชอบนะคะ น้องชอบกล้วยที่มันสุกเต็มที่แล้วก็หวานๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะ แบบว่าภาพแบบคมชัดเลยวันนี้ เอาภาพแบบคมชัดให้จริงๆนะคะ ซูมกันเห็นๆเลยว่านี่ค่ะ งวงน้อยๆของหนูนะคะ มีพลังมหาศาลนะวันนี้ เกาเท้าให้เราเห็น คือพวกเราก็ลุ้นทุกคำนะคะ แล้วก็ชี้เป้าให้ทุกคำด้วย ว่าน้องอยู่ตรงนี้นะลูกนะ อยู่ตรงนี้นะ อะไรแบบนี้ <laughs> กลัวว่าใหญ่ไปอีกนะคะ ต้องบีให้ด้วย อ่าเก่งค่ะ เป็นครั้งแรกที่ตามมาดูนะคะ ได้เห็นจริงๆจังๆค่ะ จริงๆจังๆเลยนะเก่งจังเลยนะคะ ออกมารับแขกแล้วนะคะ ตอนนี้ที่กั้นนี้คือพี่ๆเอาออกแล้วนะคะ แต่ยังไม่ให้สัมผัสตรงที่งวงน้องนะ แต่สามารถแบบจับหัวได้ลูบหลังได้นะคะ พอเปียกบอกนะ แอบถาม ทักทายผู้คนนะคะ ไปอีกแล้วค่ะ มุมเท้าน้อยๆที่ TammadooChannel ชอบมากนะคะ ชอบจริงๆค่ะ เท้าน้อยๆ ปุ้มๆของช้างน้อยนะคะ เป็นอะไรไม่รู้ <laughs> ก็ถือว่าเป็นคลิปดีๆ คลิปหนึ่งในวันนี้นะคะ ที่เอามาฝาก เอฟ ซี ของน้องกัญญาค่ะ หวังว่าจะชอบกันมากๆนะคะ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และก็ส่งกำลังใจดีๆผ่านทาง Super Thanks นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะรวบรวมเป็นค่าอาหารให้น้องช้างนะคะ ก็มาฝากแม่วันดีแม่บือหลานี่แหละค่ะ ก็วันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ